พายุก <Là> ี à, ้พาพาไปเื่อาย่เล่นลูกเดียวอ่ะพี่ใส่พีใส่พีดมากูกอ่าพี่ใส่บ์ด มาดิกก็มีมาดิกก็มาดิคก็มาดิลูกเกาะไพ่นะลูกเกาะไพ่นะคนหูจักรลูกวาฮะลูกเกาะไพ่มามี่บ่มิวฮะไม่าจเดี๋ยวเาใจมีอะไรอะ เด็กกเขียวนูกยวจับเข้าไปเอาลูกยู่อย่างเนี้ยบ่งน้องสาวเป็นเยังงกันได้มินมิน

mưu giang ba hụt mami ba mì tooth mami mami ha, <laughs> mami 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 đây bước อันนี้เมียเขาได้เมียบ้าบปเลยนี่คนขี้ไร่เขียวเขียวดิฮะเอาอี๋เอาไม่โลบอ่ะเอาไม่โลไปส่งกินบ่ะตอนเช้าบ่ะนิ้ว มาขึ้นไวแล้วอยู่บนมคานอยู่บนอินคานไปยู่แม่ไปยู่แม่เน่เน่หลักละเอาเอาไปนี่จ่ได้บอนั้นบาที่บอันนี้บาอันกินที่บาะทามามีก่อนกินได้บ่ เจ้ากินได้หมดเหรอฮัน,นอืมฮะอีอย่างก็ข้า่ยังก็อันนี้ีสวนเจ้วสีสวนเอาเอาเลยครับตัวนี้ครับเอาเลยครับเลยครับโอ้โหต่อสู้กันแล้วตัวนี้คับแข่งแล้วครับ

ไฟไไหมมไาที่คณิตลีนส่วนเครื่อรีบมาที่มาที่ส่วนเคร่งร Ali, Ali, Luke Hochschild, Ali, chưa khổng lính sưu tay, bà bay, bảo bay, bảo bay, bà bay, bà, với. bà với. No, no, no. Okay. Bye, bye. Okey, Mahi, eh, Mahi, pi, pi. Ini อันนั้นลูกมีแล้วลูกมีแล้วธนันมัเลี้งปาดอยู่ยัล้วปาดอยู่ เออมาป่าพวกนูมักงบานนี่มาที่สุดเขาก็ได้เอาไว้อืโอเคเอาไว้ให้เอาไว้ให้ไปไปเรื่อยเรื่อยอ่าโอ้อันนี้บัวเลยอันนี้บัวเลยอันนี้บเอาเลย